สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ โอโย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  คลิปนี้พามาดูเจ้า Komatsu ครับ สี่ร้อยสามสิบรุ่นแปดอีกแล้วครับท่าน ก็จะขุดคลองครับ โอ้ยโยขุดคูคลอง เดี๋ยวจะใส่ท่อ พี วี ซี นี่ สองอัน ขุดวางท่อครับ เอาน้ำเข้านา ขับโดย สายมึนของเรานั่นเอง ป๋าสุนนู้นครับรถไถอยู่นู่นครับ โอ้เอางัดหน่อยครับ โอ้งัดต่ออยู่ค่ะ จวดจังเลยครับจวดจวดจวดเลย ท่อเก่าน่าจะแตกหมดแล้วครับน้ำมันเซาะ แล้วก็ดินมันยุบยุบ ป๋าสุนเลยซื้อท่อ พี วี ซี มาใส่ งัดของแข็งกันหน่อยสิตั้งแต่เอามายังไม่ได้งัดเลยแข็งๆนี่ หืม <laughs> คูคลองนี่ก็แข็งเหมือนกันนะพี่น้อง ยิ่งจะมียูคาเนี่ยโอ้ ความเร็วถือว่าใช้ได้ จวดจวดเลยเด้อพี่น้อง ยังไม่เคยลองเอาไป สู้งานแข็งๆดูเลย โอ้ยกล้อเหมือนกันครับพี่น้อง ดูการทำงานของเขาไปเรื่อยๆครับ โอ้ยาวเหมือนกันครับยาวยาวยาว อ้าวลุงขี้เมามาแล้วครับ ไปก้มๆมองดมๆมองๆอะไร เอาลงมาลุงขี้เมาลงมาอย่าไปใกล้เขาเดี๋ยวไม่โคเขาก็คุบตายแหละ <laughs> หมอตาลครับ หมอตาลคือลุงขี้เมา <laughs> สายเมาครับโดนใช้มาหว่านข้าว สั่งเมาเลยถือแบบถือกับว่าแบบสั่งเมากันเลยทีเดียวครับ อากาศร้อนจัดดีแต่ไม่เป็นลม เป็นไงลุงขี้เมา ขุดดีไหม นี่ คนขับไม่คือ
ไล่ลงเลยไล่ลงเลย
<laughs> ขุดวางท่อ พี วี ซี ขุดซะใหญ่เลย คลองมันก็ไม่กว้างครับ งัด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  เริ่มจะได้ร่องแล้ว โอ้ยาวจัดอะ ชึบ น่าจะขุดแค่เสมอพื้นนานี่ครับ แค่เสมอพื้นนานี่แหละ แล้วก็จะเอาท่อ พี วี ซี วางกลบคืน บุท่านเปามาแล้วครับ ท่านเปาบุญจินมาแล้ว <laughs> ป๋ายืนคุมเลยครับ ขุดขุดคูคลอง วางท่อ พี วี ซี เอา โบกไม้โบกมือแล้วครับ ท่านเป่าของเรา เสมอพื้นนานนี่แหละ
มาครับนี่ อันนี้น้อยดอกก็อาจจะมีนาดอกไตนาดอก เอาลงนี้ลงนี้
ฮัลโหลอีกฮัลโหลอีกครับ พาคุมงานเองครับ เออ
ที่ ตามตรงได้
อ๋อเวลาเราวางแล้วมันไม่ค่อยสนิทกันใช่ไหม น้ำมันเซาะ ท่อ พี วี ซี งี้ทนกัน เราฝังไว้ใต้ดินครับมัน มันใช้ได้นานอยู่แล้ว
ออกไปตรงกลางนั่นแหละที่ไว้มาเนี่ยจะมีดินที่ไหนถมล่ะ
เออ ท่อเก่ามันเซาะทางจะพังแล้วแกเลย
ก้อนทุกก้อนทุกเราเฮ้ย
โอ้ย มัน ท่อเก่ามันอยู่นู่นเนี่ยเฉียงเฉียงกันเด มันต้องจิ้มท่อเก่าให้แตกไม่งั้นเซาะอีกเหมือนเดิมเออ โอเคครับตอนนี้ก็ได้ ได้ระดับแล้ว ได้แล้วได้แล้วพอแล้ว พอแล้วครับ เดี๋ยวท่อลงแล้วก็กลบคืนแล้ว โอเคครับเรียบร้อย อ๋ออ๋อยังไม่พอใจครับไปไม่พอใจ กลบขึ้นแล้วครับ ยกท่อขึ้นแล้ววางประมาณนี้แหละ เรียบร้อยครับโอ้ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ